ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบอสใหม่นะครับ ก็มันเป็นบอสที่ให้ผู้เล่นมาเก็บ ก็จะเป็นก้อนพลังงานแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะฮะก็ในด่านมันจะมีนะครับ มันจะเป็นดาวหางตกลงมานะครับ แต่โอกาส drop น่าจะน้อยนะเพราะผมไม่ค่อยได้เจอมันเลย ก็เดี๋ยวผมจะลองไปเก็บวิธีไปเก็บก็แค่ไปใกล้ๆมัน จบ <laughs> แล้วมันก็จะขึ้นบอสถ้าเราโดนโจมตีหลอดบอสก็จะลดนะครับหลอดเลือดมันก็จะลด น่าจะคล้ายๆหลอดเลือดของของคนธรรมดาที่ไม่ได้เก็บวันนี้นะครับโอเค <coughs> เดี๋ยวไปดู skill หนึ่งกันเลยงั้นเดี๋ยวผมขอใช้ skill สามก่อนโอเค skill หนึ่งนะครับ เป็นการทุบพื้นอืมก็สวยใช้ได้ skill สองเป็นการกระโดดขึ้นไปนะครับ skill สองสามารถเล็งได้นะสมมติว่าอยู่ไกลๆนะ เดี๋ยวช่างมัน เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมารีวิวส่วน skill สามก็ skill สามนี่ไวจัดเลยนะครับ ก็เอา skill สามพุ่งเลยเลยจ้าเตะเดี๋ยวดู skill สองใหม่นะครับไกลนะนี่อันนี้ก็น่าจะโดนอยู่ได้นะตายไหมเอาตายว่ะโอเคส่วน skill สี่ก็เป็นใช้โซ่นะโซ่ที่ดึงไกลมากเลยนี่เหี้ยก็ประมาณนี้แหละก็เป็นท่านะท่าส่วนผมก็ไม่รู้ว่า combo ของบอสลับคือ combo ยังไงนะโอเค เดี๋ยวเราเก็บ ulti ก่อนโอ้ย ช่วงนี้ผมปวดหัวหน่อยนิดนึงนะอันนี้ไม่ใช่ combo นะผมกดมั่วๆนะแต่มันก็คล้ายๆ combo อยู่วันนี้สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะฮะไม่มีวันหยุดจนกว่าเราจะถูกทำลายทิ้งผมอยากรู้ว่า combo ของตัวนี้ผมก็ไม่พี่ขอ combo ขอว่า combo ก่อนที่ขอใช้ถังขยะแล้วกัน ฮะ ฮะ เดี๋ยว มันเป็น wall combo ของกระบองเหล็กอะ กระบองเหล็ก โอเคเดี๋ยวมาดูท่า ulti มันจะเป็นท่านะไม่ได้เปิด ulti เร็วๆดิโอเค ถ้าถ้ากดไปมันก็จะ เออ นี่ สวยมาก อือดี ก็แค่นี้แหละก็ก็ก็ ไม่รู้ว่ากระบองเหล็กมี wall combo ด้วยนะเนี่ย ก็ประมาณนี้เลย ส่วนตอนเราตายเราเราก็จะแบบนี้ เบื่อ ถ้าตายสุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวนะผมขอไปลองอะไรหน่อยว่าเออกระบองเหล็กมี wall combo ด้วยเหรอ โอ้ย ดันไปดันไป ดันไป ดันไป ดันบอทอือดันบอท ทำไงอ่ะ ว้าว ก็คลิปหน้าจะเป็น wall combo ของทุกตัวนะยกเว้นเอ่ม โกโจกับ อืม อืม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า